วนกลับมาถึงกะเพราจนได้ครับ
ครับ
วันนี้ผมบอกเลยว่าเราไม่ได้ไปกินข้าวบ้านเพื่อนมาสักระยะใหญ่ๆนะครับ
อืมอันนี้ถือเป็นกินข้าวบ้านเพื่อนนะ
นี่กินข้าวบ้านเพื่อนครับวันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเพื่อนเราบอกว่าผมทำกะเพราแล้วมีสูตรลับสูตรเด็ดเป็นของตัวเองโอ้โหมึงกล้าพูดคำนี้ทำไมมึงปลูกเครื่องแกงเองไง
ครับ อ่า
หรือว่ามีพริกที่คิดค้นเอง
หรือว่า
เป็นสิทธิบัตรหรือไง
หรือว่าแม่งปลูกหมูเองวะ
ผมไม่รู้แก้ไงดี <laughs> มันมาทางเพี้ยนอ่ะ <laughs> คือปลูกหมูเองมาทางเพี้ยนอ่ะไปคุยกับศาลกันมา <laughs> คือพิเศษอย่างหนึ่งวันนี้อย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้มากินข้าวบ้านเพื่อนอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าเพื่อนเราเปิดร้านอาหารแล้วเป็นพ่อครัวเอง
ครับ อืม
แล้วเป็นพ่อครัวใหญ่ในระดับที่อายุไม่เยอะด้วย
อ่า
แล้วร้านนี้เราเคยมาครับคือพะเนียงแกงป่าวัดตาลล้อมนะครับ
ซอยวัดตาลล้อม
คือถ้าใครอยากดูเมนูเต็มๆเนี่ยแนะนำครับช่องเชฟเป้กุ๊กขี้เมาเคยมาถ่ายแล้วรอบหนึ่งใครอยากดูเมนูแบบน่ากินเต็มๆนะดูที่ช่องกุ๊กขี้เมา
อืม ครับ
ได้เลยนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาเน้นที่กะเพราเพราะว่าช่องเราเนี่ยมีอยู่3อันหลักๆป๊อกป๊อก
หนึ่งหนึ่งป๊อกป๊อก
เตี๋ยวไก่กะเพราวันนี้ไหนๆเพื่อนเราเป็นกุ๊กใหญ่ที่นี่ได้รับคำเชิญมาแล้วเราไม่พลาดครับที่จะมาลองชิมดูนะ
ก็กะเพรา ครับ
และเป็นอาหารป่าด้วย
อืมเฮ้ยร้านนี้เขาทำอาหารป่าอร่อยที่เรามากับไอ้เป้อะ
ใช่ครับต้มยำเถาวัลย์
มีแน่
มีแน่ครับ
ฤาษีผัดเผ็ด
ฤาษีหมดครับวันนี้
อ๋อฤาษีหมด
ฤาษีหมดครับ
เสียดายอยากกินฤาษีไม่ได้กินนานแล้ว
ดูครับ
อ๋ออันนี้ต้มยำเถาวัลย์
อันนี้ไปตาก แห้งแล้วก็เอาไปทอดกับไก่
อ๋อ
ไก่อบฟางไก่
ไก่คั่วเถาวัลย์
อันนี้คือไก่คั่วเถาวัลย์ครับหรือว่าเป็นไก่คั่วไซ
อืม
นี่ครับผมเพื่อนของเรานี่ครับหลบทำไมหลบตำรวจเหรอ
สวัสดีครับ
เราค้าแล้วค้าปะเนี่ย
อุ้ย ไม่ได้วิ่งเข้ามาในร้านใช่ป่ะ
เฮ้ย ไอเฮียหน้าวัดนั่นน่ะ
เด็กแถวนี้ก็เป็นเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
จะขับไปเกรงใจหลวงพ่อเลยเอ้าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับปอนนะครับ
นี่
ร้านพะเนียงแกงป่าครับ
นี่ตาล้อม
เฮ้ยถามอย่างดีเราเป็นพ่อครัวใหญ่เลยใช่ไหมที่นี่
ตัวใหญ่เลยอะ
ครับ
อายุอะไหรเนี่ยอายุอะไร
23ครับ
ทำกับข้าวตั้งแต่อายุกี่ขวบเนี่ย
ฝึกทำกับข้าวก็ประมาณ
โอ้ยนึกนานไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันโอเค
โอ้ไม่เป็นไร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  ไม่ต้องพูดจริงก็ได้เออ
ประมาณ3 ปี4 ปีได้ครับพี่
หรอ
ก็10 กว่า10 ปลาย
จากที่เรามากินที่ช่องเชฟเป้อะไอ้เหี้ยแม่งทำอร่อยสัตว์
ๆอืม
แต่วันนี้เมนูอื่นเอาไว้ก่อนผมขอดูสูตรกะเพราอะไรของคุณหน่อยดิ
ได้พี่ได้
มีไหม เดี๋ยวขอไปดูหน่อยดิเข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้ไหม
เขาได้พี่
มีอะไรซ่อนไว้ปะเนี่ย
มีกัญชา
อ๋อ
ผมว่ากัญชาไม่น่ากลัวหรอกเท่าวัตถุดิบร้านคุณอะ
ที่นี่เขามีวัตถุดิบแปลกๆไหม
เออ
ปกติเราจะเล่นมุกอะไรเป็นฤาษีผัดเผ็ดอันนี้ครับฤาษีดูดกัญชาแต่ผัดเผ็ดอีกทีหนึ่ง
อ่า ก็คือเป็นสองกระทอกเลย
ใช่ครับ
ฤาษีสองกระทอก
ใช่ครับเฮ้ยอะไรโชว์ไม่ได้อย่าโชว์นะ <laughs> โอ้โห
โอ้โห อันนี้กบเล่นกล้ามดูช่วงขาเหมือนอาโนชวาเซนเกอร์ไหม
เอ้ยนี่ อกอูดอกอูดฟิตเนสอกอูดฟิตเนส
โอ้โห
เอางี้คุณวันนี้เนี่ยกะเพราที่ขี้คุยนะขี้คุยหนาเนี่ยเลือกวัตถุดิบอะไรมาให้เรา วันนี้ไหนๆก็เป็นพะเนียงแกงป่าแล้ว
กะเพรากบสับ
ก็เพราะโอ้โห
โหเล่น hard เลย
แม่งเอา hardcore เลย
กะเพรากบสับแล้วก็กะเพราควางสับ
เหรอ
พี่จะกินหมูป่าด้วยไหมอะ
เออพี่กินหมูป่า
พี่กินหมูป่าไหมเอากะเพราหมูป่าด้วยไหม
กิน
กะเพราหมูป่าเหรอ
กะเพราหมูป่า
เฮียโคตรโหด
คือพี่จะเอาแต่กะเพราใช่ไหม
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมมีเถาวัลย์มีอะไรด้วยเรื่องไงล่ะมีมอสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงเมนูอื่นหรือเปล่า
อ๋อเมนูอื่นด้วยเปล่า
อ่าไม่พี่จะเอาเมนูอื่น
เออวัน
ได้
ด้วยไหม
ผมมากินอ่ะรอบนั้นอ่ะมีอยู่เมนูหนึ่งผมบอกเลยว่าแม่งทำอร่อยแบบเหี้ยอร่อยมากอ่ะเป็ด
เป็ดคั่วสมุนไพร
อันนี้แหละ
อัน นี้พี่เอา
อันนี้แหละสมุนไพรเราเป็นยังไง
ได้
เป็นแฉกไหม
เป็นแฉกเป็นใบเป็นต้น
เป็นดอกเลยพี่
อ่า
ไม่เป็นดอกแบบไอ้นี่ไงที่
เป็นดอก
อ่าอ่าได้ได้ได้
ขึ้นตามป่าตามอะไรเป็น herb
ใช่
ใช่พี่ใช่
สมุนไพร นี่แหละ
ครับ
ตำรวจมาละ <laughs> ไม่นานหรอกไม่นานหรอกคุณทำไปเลยเดี๋ยวผมขอ ยืนดูคุณ
ดูด้วย
ได้
รับเปิดกี่โมงคุณ
ร้านเปิดประมาณ9 โมง9 โมงครึ่งครับครัวปิดประมาณ2 ทุ่มนั่งได้2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยกินเหล้ากินเบียร์
อ๋อต่อ
อ๋อนั่งต่อส่วนมาก
ชิวๆครับ
เนื่องไป
นั่งต่อนั่งต่อนั่งต่อ
ต่อเนื่องไปเพราะหลังจากนั้นก็เดี๋ยวปิดร้านแล้ว
อ่าปิดข้างหน้าแล้วแต่ข้างในเปิด
ปิดข้างหน้าเปิดข้าง
ข้าง
อยู่
หลัง
หน้าเปิดข้างหลังนี่กินเผ็ดด้วย
ก็ต่ออะไร
เอา
สูตรคุณเลยเอาสูตรคุณเลย
ตามรถมือเราเลย
ไม่ผมก็ถามว่ากินเผ็ดไหมพี่
สูตรคุณละ
เอาเป็นราดข้าวหรือว่ากับข้าว
เฮ้ยราดข้าวดิ
ราดข้าว
ฮะเอาเป็น
อันนี้ทำเหมือนอาไทยเลยกวนตีนไหมเนี่ย
ปืนแก๊ปหรือปืนลูกโม่อะไรว่ามา
เออ
ปืนสั้นหรือปืนยาว
มึงไม่ใช่
อ่า ถ้ามาอีกตับกูไม่ถ่ายแล้วนะเนี่ย
ไม่จะถามเยอะ
ไม่พี่จะเอาหมูสับหรือว่าหมูบด
แน่
นะ
กวนตีนฮะเอาหมูสับดิจานผมบอกว่าเป็น ร้านอาหารป่าที่ไอ้เหี้ยรสชาติแม่งอร่อยจริงแล้วคือเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือคนดูช่องเราแม่ง ทำเองด้วยอายุ 23 24นะ
อ่า
23
23เอง
ปีหน้า24
บอกเพื่อ
โอ้
บอกเพื่อเฮ้ยพี่เกะกะบอกนะโอ้โหตั้งแต่ตอนแรกอะพี่
แต่ที่นี่เขาไม่ค่อยพูดนะถ้าเกะกะนี่เขาหวดเลยนะแถวนี้
อ๋อเด็กชนไง
อ่าเด็กชน
เฮ้ยแล้วร้านเขาดูดีนะดูนะ
เฮ้ยแต่ร้านอาหารป่าฟิล
ร้านแบบอาหารป่าเลยนะอ๋อนี่กบสับเหรออาจารย์
สับมาแล้วเลยพี่
อ๋อสับมาแล้วเขาสับมาแล้ว
ใหม่แล้วใหม่แล้วใหม่แล้วใส่ลงไปเลยครับแล้วเราลวนก่อนเลย
กบ
รวนกบก่อน
อ๋อแล้ว เราลวนกบไปก่อนเลยใช่ไหม
ลวนกบไปก่อนเลย
อืม อันนี้คือใส่น้ำมันไปยังวะเนี่ยยังเนี่ยไม่ต้องเนี่ย
มันก็มีน้ำมันอยู่ก้นๆหน่อยนึง
อ๋อ ดูมันเพลินนะเวลาแบบคนทำอาหารเป็น
เออเอ๊ะเรารวนเพื่ออะไรกบมันมีกลิ่นเฉพาะอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
เวลาผัดเรามันจะได้แห้งแห้งดี
อ๋อคือรวนให้มันแห้งไปก่อนเลย
อ๋อไม่ต้องรอ
ประมาณนี้พอ ใส่พริกที่เราตำไว้เลยครับ
อันนี้ถือว่าเผ็ดป่ะพริกอันนี้
ไม่เผ็ดมากครับ
แต่งตัวอินเทนนะ ไปจีบสาวที่ไหนเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวสเก็ตพี่
เด็กสเก็ตก็ดูเขาก็รู้แล้วเนี่ยเห็นป่ะ
เด็กสเก็ต
จากเด็กสเก็ตมาเป็นพ่อครัว
พ่อครัวได้เรียนทำอาหารอะไรป่ะไม่ได้เรียนเนี่ย
ไม่ได้เรียนครับพ่อกับแม่ทำอาหาร
อันนี้คือพ่อแม่ปล่อยให้เราทำเลยเหรอ โหแม่งสุดว่ะอันนี้รสมือล้วนๆนะ
ไม่มีอะไรเลยน้ำปลาอย่างเดียว
มันบีบชิวๆอ่ะ
น่าจะเค็มไปนะใส่เยอะ
นี่นี่นี่ เฮ้ยนานมากกว่าจะรู้ทุกสูตรของที่ร้าน
หลายปีอยู่พี่
กว่าพ่อจะปล่อยให้ทำเนี่ยพ่อแม่จะปล่อยให้ทำใช่ไหม
ตอนแรกเขาก็ไม่มั่นใจ
ตอนนี้เขาคงมั่นใจแน่เลย
หลังๆก็ไม่มั่นใจ
อ่า
<laughs> ถือว่าไม่เสียของไอ้หนู
<laughs> ส่งไปให้มีดิดกลับมาพอได้อยู่
ถือว่าไม่เสียของไอ้หนูออกก็ผัดจนแห้งหมดเลย
อืม
แล้วสุดยอดกว่าคืออะไรป่ะแม่งไม่ใช้น้ำมันตอนแรกใฝ่ฝันนะว่าจะมาเป็นพ่อครัวอะไรเนี่ย ไม่ได้อยากเป็นเลย
มรดกตกทอด
มรดกอะ
ไม่ได้อยากเป็นเลยตอนแรกแข่งรถอยู่ดี
แข่งรถอะไร
แข่งรถแบบว่าพวกในสนาม circuit อะพี่
อ้าวจริงเหรอ
แว้นขี่มอไซค์อะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พี่
เฮ้ย
One Make Race อะยามาฮ่า One Make Race อะเมื่อก่อนอะ
เป็นไงวะ
ก็คือเป็นรายการของยามาฮ่าจัดแข่งหาดาวรุ่งแต่ก็รถสนามอะไม่ได้ขี่บนถนนหรอกมั้ง
ใช่ใช่พี่ไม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 ่
ไม่ได้ขี่บนถนนหรอก คงไม่ได้เอาไปขี่หน้าวัดหรอกดูทรง
ไม่ไม่ไม่มี
หลวง
จอดในบ้าน
คือเน พระเนเนินคงไม่เอามาขี่ด้วยหรอก
ไม่มีไม่มี
มันกลัวแก๊งโดนรวบเลย
หลวงพี่ไม่ได้แต่งรถแน่นอนที่เอาไปแข่งอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่
ไอ้นี่ไม่หลุดปากเลย
อมความลับวัดไว้แน่นเลยเว้ย
มันอมความลับไปแน่นปักเลย
ผมมันคั่วจนแห้งกึบเลยนะ
แห้งมากอันนี้คือแบบกะเพราที่แห้งมาก
แห้งแต่ว่าไม่ไหม้ห้ามไหม้
อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ
ใช่แห้งแต่ว่าอย่าไหม้พี่ว่าแห้งยัง
โอ้โหไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวจะก้อนกรวดแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
เออแต่กระทะมันแห้งจริงว่ะดูดิ
ดูเลย มันจะมีเมนูครับที่สุดยอดของสุดยอดของเขาคือเป็ดคั่วสมุนไพร
ใช่นี่ไงอันแรกนี่เลย อาหารแนะนำเลยอะ
อาหารพื้นบ้านของที่นี่คือไก่บ้านคั่วเกลือ ร้านนี้ผมเคยมากินกับเชฟเป้แล้วแม่งเฮียแม่งดีจริงแม่งดีจริงแม่งดีจริง
เดือด แล้วมันเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบมันยังเด็กอยู่เลยแล้วแม่งทำกับข้าวอร่อย
ใช่มันเด็กอยู่เลยอ่ะ
จริงๆผมว่าเอาเนี้ยมาชิมเลยได้เลยเนี่ย
ชิมได้เลยโถ
เพราะว่ามันร้อนๆอ่ะมันจะอร่อยอ่ะ
อันนี้คล้ายๆออกคั่วแล้วนะเนี่ยดูเด็
อืมมันคือเหมือนกะเพราคั่วนะ
แล้วกบเนี่ยความอร่อยของเขาคือกรึบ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 ของกระดูกใช่พี่กบเนี่ยเนื้อเนี่ยถ้าไปทอดกระเทียมเนื้อเขาจะหอมกบนานะหรือยิ่งเอามาผัดเผ็ดเนี่ยอร่อยมากแล้วถ้าทอดเนี่ยทอดให้กรอบกินได้ทั้งกระดูกเนี่ยโอ้โหคนแม่งกินกันตายห่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่แถวบ้านผมอะยังเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่เขายังไม่ขายไง
เหรอ อ่า
กับยังไม่มาปลูกใช่ป่ะเวลาฝนตกอ่ะพ่อผมจะไปกับเพื่อนสองสามคนออกไปหากบแล้วก็เอามาทำแล้วก็มันจะมีผัดเผ็ดกบกบทอดกระเทียม
มา อ่า
อย่างที่เขาทำกันนี่แหละแต่ว่าเนื้อกบมันจะหอมมากแล้วอีกอันนึงเมื่อก่อนหนูนา
เออหนูนา
หนูนาอร่อยมากแต่ซึ่งตอนนี้เลิกกินไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ไม่มีนาแล้วและหนูมาจากไหน กลิ่นกบเลยกลิ่นกะเพรากบคั่วเลย
เฮ้ยเวลาถ้าที่พ่อมันผัดกะเพรากบเนี่ยเขาลอกหนังไหมก็ลอกปกติหรือว่าสับ
ปรับ
ทั้งหนังเลยฮะ
ใช่ครับ
อ๋อหรือว่าความอร่อยแม่งอยู่ตรงนั้นปะ
ผัดเผ็ดนะ
อืม
ต้องกินหนังด้วย
เหรอ
อืม
เชื่อไม่เคยเหมือนกัน
อร่อยครับมันแห้งแบบคั่วเลย
อืม
แล้วก็ตักกระดูกไปด้วย
อืม
มันจะอร่อยน่าหอมเลยหอมมาก ลองกินฮะกินไปนะ
กินเป็นขอชิมหน่อยดิ
เอาป่ะใครกินกบเนี่ยจะรู้เลยว่าถ้ามันละเอียดขนาดเนี้ยถือว่าโอเค
อ๋อรู้แล้วมันจะมีความกรึบของกระดูกที่มันยังอยู่ใช่ปะ
ใช่มันจะกรึบแบบเข้าเลยอะ
อืมเฮ้ย แต่ผมว่าแม่งผัดกะเพราอร่อย
กะเพราอร่อยครับกะเพราอร่อยเดี๋ยวรอดูกะเพราหมูสับ
ไม่ค่อยกินเลยกบ
เพราะว่าไม่แปลกที่คุณไม่ได้กินอ่ะหนึ่งอยู่ใกล้กันก็จริงแต่ว่าวิถีชีวิตต่างกันคุณจะได้กินเฉพาะพวกสัตว์ทะเล
ใช่
แต่ผมไม่ค่อยได้กินสัตว์ทะเลจะได้กินสัตว์ตามนา
อ่า
ตามคลองใช่ป่ะมันจะเป็นพวกเนี่ยหนูปลาช่อนอะไรพวกเนี้ย
อืม
กบอะไรก็ว่าไปปลาไหล
อ่าปลาไหล
เพราะว่ามันจะอยู่ตามนา
ปลาไหล คือของพวกในบ้านผมไม่ได้กินเลย
ใช่
แม่ผมก็เลยไม่ได้ทำ
ต่างกันที่สถานที่ที่อยู่
อืม
วัฒนธรรมการกินแถวนั้น
ใช่
หาอะไรได้ก็กินไปนะฮะ
ผมอยากให้คุณดูนี่หน้าตาของ
ดูเลย
กวาง
ดูเลย
กะเพรากวางเนี่ยคล้ายๆกะเพราหมูแหละรูปร่างนะเพราะอันเนี้ยมันจะแห้งมาก
รูปร่างนะ ใช่คือเนื้อกบเนี่ยเขาจะมีความเหนียวเด้ง แล้วกระดูกมันอะกินได้แต่ว่าต้องสับให้ละเอียด
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเขาจะสับละเอียดกว่าพวกกวางหมู
อืม
อันนี้ครับคือกวางกะเพรากวางเนี่ยคือทางคุณเลย ผมแนะนำนะ
อืม
ราดกับน้ำปลาพริกหน่อยๆเหมือนที่เขาบอกเลย
โหแต่ มากินร้านนี้ได้เหงื่อนะไม่ต้องออกกำลังกายเลยเว้ยเฮ้ย ราดนิดๆแต่ผมชิมแล้วเมื่อกี้น้ำตาพริกโคตรหอมเลย
เนาะ
อืม
เห็นป่ะทางคุณเลยเนี้ย
เฮ้ยแล้วมันจะเนื้อมันจะเหนียวกว่าหมูแต่ไม่ถึงเนื้อวัว
เนี่ย ใช่ไม่ถึง
ดี
เนาะ
อืมยิ่งราดยิ่งราดยิ่งดี
ใช่ทางคุณเลย
ความรู้สึกมันอย่างใช่อ่ะ
ป่าต้องอะไรเนี่ย
ป่าต้องกวาง
เรื่องเผ็ดที่ผายโอ้อาไทยหนูแกล้งลุงป่ะเนี่ยลูก โอ้โหกะเพราแม่งเผ็ดที่ผายอันเนี้ย
ปกตินะพี่
อร่อย
โหเริ่มเผ็ดแล้วว่ะแต่กวางแม่งเหมือนเผ็ดเผ็ดมากอ่ะ เพราะกวางมันต้องใช้เผ็ดสู้ใช่ป่ะ
เผ็ดเค็ม
อ่า
อ๋อ step เขาคือเผ็ดเค็ม
อ่า
เฮ้ย ถือว่าพี่ขอนะขอน้ำหน่อยเว้ยเฮีย เผ็ดชิบหาย อีเหี้ยสะใจชิบหายโอ้ย
กบทั้งกบทั้งกวางผมบอกสั่งได้ที่นี่
โอ้โห
ดีทุกดีทั้งสองอย่างอ่ะ
โอ้โหพ่อปู่ขึ้นเลยต้องถกเสื้อเลยอะ
ใช่
ไม่รู้เอาดับอะไรดับเผ็ดดีซดต้มยำไปเสือกเผ็ดเพิ่มอีก
อืม
จบเลยเนี่ย
โคตรดี
แล้วเมื่อกี้ก็ผัดแทบไม่ใส่เลยนะ
อืม
มาแบบความหอมของพริก
แล้วก็หอม
กับกระเทียม
หอมน้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาน้ำตาลจานไม่ได้ใส่ซอสหอยเลยอะ เห็นป่ะแล้วซอสปกติก็ไม่ได้ใส่อะเห็นป่ะ ที่นี่ไม่ใส่
ก็มีแต่ชูรสอย่างเดียวเลยมั้งที่ใส่อ่ะ
ใส่ก็ใส่นิดเดียวแหละ นี่
นี่
กินต่อดีกว่ากินต่อดีกว่า
สองสามเมนูเนี่ยเราอยู่ในนี้ไม่ได้นะเพราะว่าแม่งโหฉุนมาแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้อยู่ไม่ได้เลยอะ
เรารอกะเพราหมูมาก่อนเพราะกะเพราหมูอะปรับเซียน
เดี๋ยว รอมีกะเพราหมูมีไข่เจียว
ใช่
แล้วก็อีกอย่างสองอย่างนะโอเครอแป๊บนึงครับไป
อ่า
เฮ้ยแม่งสุดยอดจริงว่ะ ไข่เจียวนี่แม่งเดือดว่ะ
คือไข่เจียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะผมว่าแต่ว่าทำยังไงให้มันออกมาดีให้มันออกมาเหลืองสวยอะไรประมาณเนี้ย
คุมไฟป่ะคุมไฟ
คุมไฟเรื่องคุมไฟใช่
เพราะเราเรื่องคุมไฟเราถนัดอยู่แล้วเรื่องคุมไฟ
ใช่
ตรงเนี้ยได้มาเรื่องคุมไฟ
ถึงว่า ทำไมบอกว่าไม่มีอะไรไหม้เกินเลยคุณคุมไฟเก่งนี่เอง
ครับ
จังหวะคุมไฟเนี่ยอยู่ที่ไฟแช็กหรือว่าอยู่ที่อุปกรณ์
ไปเช็คเลยพี่
ต้องโมไฟแช็กดีๆ
แน่นอน
ถ้าจุดเตาติดดีเนี่ย
ไฟก็ดี
อืม
คุยเรื่องไม่มีไอ้นี่เลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีสาระเลย
<laughs> ไม่มีเรื่องอาหารเลย
ไม่มีเรื่องอาหารเลย
<laughs> อันนี้นะรสมือโคตรนิ่ง
อืม
เมนูเนี่ยมันเป็นเมนูที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วผมจะชอบมากเลยเมนูเนี่ยเขาจะทำแห้งกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็หมายถึงน้ำซอสนะเขาทำแห้งกว่านี้หน่อยนึงแต่ผมอะชอบกินแบบฉ่ำๆแบบ
อืม
อืมแฉะหน่อย
แฉะๆหน่อยน้ำซอสแบบเยอะหน่อยเคลือบๆมาหน่อยผมก็จะปรับปรุงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้กำลังจะถามเลยว่าจากรุ่นคุณแม่เนี่ยสู่รุ่นคุณเนี่ยคุณได้ปรับสูตรอะไรไปบ้างหรือเปล่า
ปรับ
ทุกอย่างเลยป่ะ
ไม่ทุกอย่าง
หรือว่าบางอย่าง
บางอย่างคือบางอย่างที่เราคิดว่ามันแบบนิ่งแล้วอะไรเงี้ยโอเคแล้วอะผมก็จะไม่อะไรกับมันละจะไม่ยุ่งกับมันละ
ตั้งแต่อันนี้มาตั้งเนี่ยยังไม่แตะเมนูไหนเลยนะอร่อยเหรอดีว่ะกะเพราอ่ะที่เรากินอ่ะไม่กี่เจ้านะที่เราไปแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใส่พวกซอสน้ำมันหอยอะไรพวกนี้อ่ะ
อ่าใช่ใช่
อันนี้คือแม่งแบบพริก
ปรุงน้อย
กระเทียมน้ำปลาน้ำตาลใช่ป่ะ
ใช่
นิดเดียวชูรสนิดเดียว
ถ้าเป็นกะเพรากบสับไม่ใส่น้ำตาลเลย มีแค่ชูรสกับน้ำปลาสองอย่าง
เหรอ เหรอ
เอาแล้วมันหวานมาจากตัวอะไรวะนะหวานจากตัว
อาจจะเป็นตัวของเนื้อกบมัน
กบ อ๋อแล้วน้ำปลารู้สึกว่ามันไม่ได้เค็มขนาดแต่มันได้กลิ่นหอม
อ่าใช่
แปลว่าเขารู้นี่เว้ยกลิ่นมันทำหน้าที่อะไร
อืม
เออผัดแค่ไหน
ก่อนเราทำเราต้องรู้จักเรื่องวัตถุดิบก่อนก่อนเราทำอาหารใช่ครับ
ใช่ไหม ว่าวัตถุดิบเนี่ยรับจากไหน
ใช่โยนไว้ที่ไหน
อ่า
เชิดไหมไม่เชิดก็โอเค
มาอีกแล้ว
ก็
อยู่ยาว
ผมว่าวัตถุดิบแบบอาจจะรู้จักไม่เท่าไหร่แต่ว่าหมายถึงว่าต้องรู้จักคนที่เอาของมาให้อ่ะ
อ่า
ๆเราไว้ใจได้หรือเปล่า
ใช่
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นได้ของไม่ดียุ่งนะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหได้ของไม่ดีก็จะโดนล่ออีกตาย
โดนเชิดหัวไปหน่อยนึงเงี้ยก็มาไม่ครบแล้วถูกว่าถ้าสั่งไปกิโลนึงอะได้มา8 ขีดก็ขาดทุน
มาอีกแล้วเรื่องนี้
2ขีดแล้วตายดิงี้
เรื่องนี้อีกแล้ว
<laughs> มึงไม่ใส่ใจแขกรับเชิญเลยอะไอ้ที่สนใจแต่เป็ด พอไปใส่ใจก็ไปถามเรื่องดูดม้าดูดไอไอ้เหี้ยพอไม่สนใจก็หันมากินเป็ดต่อเหมือนเดิมเออรายการทางใหม่
ไม่จะไม่สนใจเยี่ยเป็ดแม่งอร่อยเหรอ เมนูที่ขายดีที่สุดในร้านคืออะไร
ก็จะเป็นพวกแกงป่าผัดเผ็ดอะไรเงี้ยบางทีลูกค้าเขาไม่กินเป็ดไง
อ๋
อ่า
เออเขาบอกไม่กินเป็ด
อจตุรงค์อะดิ
นั่นไม่
ไม่กินเผ็ด
ไม่กินเป็ดครับแม่กิน
กินเผ็ด
อืม
เป็ด
ครับ
เฮ้ยหมูป่าหอมว่ะ
เมื่อกี้ผมลองชิมหมูป่าไปแล้วหมูป่าอร่อย
พริกแกงเราทำเองครับพี่สูตรของทางร้านเลย
อ๋อเหรอ
ทำเองตำเองผมมาตำเองเลยที่อื่นเป็นแบบนี้ไหมผมไม่รู้นะแต่ว่าผมคิดว่าในบางแสนหรืออะไรเงี้ย
ผมก็หนึ่งในตองอูอ่ะ
รสชาติแบบเนี้ยกลิ่นแบบเนี้ยผมว่ามีแค่ผมที่เดียว
อ่า ผมไม่เคยเชิดอ่ะว่าง่ายๆผมไม่เคยเชิดอ่ะ
เออ
ก็คือผมหนึ่งในตองอูอ่ะ
อ่า
คือใครก็ได้อ่ะ
เออใครก็ได้อะ
อุ้ยในบางแสนเลยนะ
ในบางแสนนะร้านอาหารป่า
ไม้ อ่าใคร
ใครก็ได้อ่ะ
ใครก็ได้อะ
ก็ได้อ่ะอ่า
เออ ไม่มาด้วยนะถ้าเขามารุมผมอะ
มาแต่พี่อ่ะเพื่อนมึงเยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กูก็ไปแล้วเนี่ย
ผมอ่ะไปสะดุ้งกะเพรานี่กะเพรากวาง
อืม
กะเพรากวางไม่อร่อยอ่ะคือมันเหมือนว่าพอพูดถึงร้านอาหารป่าใช่ป่ะ
อ้าว
กะเพรากวางอ่ะเขาเรียกว่าครบเครื่องของคำว่าอาหารป่าความเผ็ดร้อนของไอ้กะเพราอ่ะแม่งเต็มที่เสร็จปุ๊บไปผัดความหอมของเนื้อกวางแล้วคุณทำเนื้อกวางเนี่ยเคี้ยวไปเนี่ยแม่งไม่ได้กึดเหนียวอ่ะแม่งนุ่มนุ่มแบบสู้ฟันเล็กๆเคี้ยวกำลังอร่อย
อ่า อืม
เนี่ยคุณทำเนื้อกวางเนี่ยอร่อยไอ้เนื้อที่แบบผมคิดว่ามันจะแข็งอ่ะ
อ่าเพราะหมูป่ามันจะแข็งใช่ป่ะ
อืม
เนื้อเคี้ยวอร่อยมากอันนี้คือความเก่งของเขาเลยนะ
อืม
ที่เรามากินสองรอบแล้วเรารู้สึกได้อะ
ใช่
อะไรที่เรารู้สึกว่าแม่งจะเหนียวกับแข็งอะเขาทำให้แม่งแบบว่ากินแล้วสนุกอะ
อืม
ที่แบบไม่ใช่แบบเหี้ยแม่งคายแล้วกู
ใช่ไม่ได้แบบเหนียวขนาดนั้น
เป็น EP แรกที่กับข้าวแม่งอร่อยลืมเลย
อร่อยลืม
อร่อยลืมจริงอันเนี้ยถ้ามึงไม่พูดกูก็ไม่คุยด้วยนะน่ะกิน
นี่ถ้าไม่มีเรื่องส่งยงส่งยานี่ก็โอ้โหไม่คุยเลยนะอันนี้บอกเลยว่าเขาจะเป็นเจ้าของร้านและเจ้าสัวรุ่นต่อไปของ วงการอาหารป่าชลบุรี
ผม
คุณบอกกันนะใครก็ได้นะ
ใครก็ได้อาหารป่าชลบุรี
ใครก็ได้ครับ
ถ้าใครมานะเมนูที่ต้องมีติดเลยคุณจะสั่งเมนูอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเป็ดต้องมีเพราะว่าแม่งจะซอฟทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูกินได้ง่ายขึ้นอีกหมายถึงว่ากินต่อได้ยาวๆ
ผมว่าเอาความหวานไปเคลือบไว้หน่อย
ใช่แต่ว่ากะเพราคุณว่าไงครับวันนี้
ผมให้สี่แจ๊บอะแต่ถ้ากะเพรากวางเนี่ย
ได้เลย
ได้เลย
เป็นการกินข้าวบ้านเพื่อนอีกหนึ่งครั้งที่บอกเลยว่ารสชาติโคตรไม่ธรรมดาแล้วเปิดร้านอาหารอย่างนี้ด้วยนะโอ้โหแม่งเยอะจัดถ้าใครมีแบบนี้นะครับรบกวนเลยบอกหน่อยเดี๋ยวเราจะมาหา
อืม
เหมือนอย่างเงี้ยแหละมาเที่ยวบ้านมากินฝีมือมาคุยเล่นกันนะครับผมร้านนี้ไม่ต้องประกาศสัปดาห์มากร้านพะเนียงแกงป่า
อืม
พะเนียงแกงป่า วัดตะล้อม
วัดตาล้อม
ไม่มีสาขานะครับ
สาขา
มันมีชื่อปลอมด้วยเหรอวะ
ที่นี่ที่เดียว
มีชื่อปลอมมีคนเอาไปใช้ชื่อนี้ฮะ
หรอ
มีคนเขาใช้ชื่อเหมือนกันถนนเปรมใจราษฎร์ครับ
คือเห็นนะครับเปิดตั้งแต่9 โมงปิด2 ทุ่มครัวปิด 2 ทุ่มนะครับใครมาชลบุรีแล้วรู้สึกว่าอยากกินอาหารป่าที่เดือดเดือดนะครับหรือว่าอยากมาอุดหนุนมาลองชิมฝีมือเพื่อนเรานะครับแวะมาได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมาก
ครับโคปีสอง ครับ
เฮ้ยอะไรอะบ้องชาเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่มีไม่มี
อ๋อไอ้นี่ไม้รอทำไอ้นี่
อ๋อ
รอทำรั้ว
ขนาดพอดีปากเลยเนาะ
คุณคนหนองมนแท้เนี่ย
<laughs> มีข้าวหลามไว้ที่บ้านด้วย
เจอนะ
ครับ
เจอครับผม
ครับ